ยินดีต้อนรับสู่อีกออโต้รีวิวช่องของคุณสำหรับการรีวิวเชิงลึก วิเคราะห์ตรงไปตรงมาและอัปเดตข่าวสารล่าสุดในโลกยานยนต์ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในยานพาหนะที่สะดุดตาและถูกพูดถึงมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า Lamborghini Motorhome ใช่แล้ว Lamborghini แบรนด์ซูเปอร์คาร์จากอิตาลีได้ก้าวเข้าสู่ตลาดรถบ้านสุดหรู ผสมผสานสมรรถนะอันร้อนแรงเข้ากับความหรูหราในการเดินทางได้อย่างน่าทึ่งในแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของ Lamborghini ตั้งแต่มีการประกาศเปิดตัว Lamborghini Motorhome รถคันนี้ก็กลายเป็นประเด็นพูดคุยทั้งในแวดวงคนรักรถและกลุ่มผู้ชื่นชอบการเดินทาง หลายคนสงสัยว่าแบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความเร็ว อากาศพลศาสตร์และรถสปอร์ตคันเตี้ยๆจะสามารถถ่ายทอดแนวคิดเหล่านั้นมาสู่รถบ้านที่ต้องเน้นพื้นที่ ความสะดวกสบายและการใช้งานได้อย่างไรแต่ Lamborghini ก็ได้แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและความสามารถในการออกแบบที่ไม่ธรรมดา ด้วยการสร้างสรรค์รถบ้านที่ทั้งล้ำสมัยและแรงเกินใคร เริ่มจากภายนอกตัวรถโดดเด่นด้วยเส้นสายคมชัดท่าทางที่ดุดันและไฟหน้าเลดทรงไวอันเป็นเอกลักษณ์แตกต่างจากรูปร่างกล่องๆของรถบ้านทั่วไปรถคันนี้ถูกออกแบบให้มีความลู่ลม พร้อมด้วยสปอยเลอร์แบบ active การตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์และแผงโซลาร์เซลล์แบบพับเก็บได้ที่ฝังอยู่บนหลังคา ด้านหน้าของรถได้รับแรงบันดาลใจจากรุ่นอย่าง Aventador และ Revuelto ซึ่งทำให้มั่นใจได้เลยว่านี่คือ Lamborghini ตัวจริง Lamborghini Motorhome คันนี้ใช้โครงสร้างแบบโมโนคออกที่ออกแบบมาเฉพาะ และขับเคลื่อนด้วยระบบไฮบริด วี สิบสอง ที่รวมพลังจากเครื่องยนต์แบบดูดอากาศธรรมชาติเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งพัน แรงม้าทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาไม่ถึง ห้า วินาทีแม้ว่าอาจจะดูเร็วเกินความจำเป็นสำหรับรถบ้าน แต่ก็สะท้อนถึงจิตวิญญาณของ Lamborghini ที่ไม่เคยลดระดับสมรรถนะลงเลยระบบไฮบริดยังช่วยให้สามารถขับเคลื่อนแบบไฟฟ้าเงียบๆได้ซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองหรือจอดแคมป์ ช่วงล่างของรถเป็นแบบถุงลมปรับระดับได้ ขับเคลื่อนสี่ล้อพร้อมระบบเลี้ยวล้อหลังทำให้ควบคุมรถได้อย่างคล่องแคล่วแม้มีขนาดใหญ่ ระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกช่วยให้เบรกได้อย่างมั่นใจ ตัวรถยังสามารถปรับระดับการขับขี่ให้เหมาะกับสภาพถนนทั้งบนทางหลวงและทางขรุขระ แม้จะไม่ใช่รถลุยเต็มตัวแต่ก็วิ่งบนทางที่ไม่เรียบได้อย่างมีศักดิ์ศรี ภายในรถตกแต่งอย่างหรูหราราวกับห้องโดยสารเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว ใช้วัสดุชั้นดีอย่างอัลกันตาร่าหนังแท้และคาร์บอนไฟเบอร์แสงไฟภายในปรับเปลี่ยนบรรยากาศได้ตามต้องการ หลังคาแบบกระจกอัจฉริยะสามารถปรับความทึบแสงได้ ห้องนอนหลักมาพร้อมเตียงที่หมุนได้โดยใช้มอเตอร์ ห้องครัวขนาดเล็กมีอุปกรณ์ครบครัน และห้องน้ำได้รับแรงบันดาลใจจากสปา มีฝักบัวแบบ rain shower และผนังกระจกที่เปลี่ยนความโปร่งใสได้ เทคโนโลยีในรถก็ล้ำหน้าอย่างมาก มีหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด ห้าสิบห้า นิ้วที่พับเก็บได้ใช้ดูหนังทำงาน หรือควบคุมระบบต่างๆในรถผู้ช่วยอัจฉริยะสามารถสั่งงานด้วยเสียงและเชื่อมต่อกับระบบบ้านอัจฉริยะ อินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมและ ห้าจี ทำให้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ยังออนไลน์ได้ตลอดเวลา พื้นที่เก็บของและฟีเจอร์เสริมยังตอบโจทย์การใช้ชีวิตสุดหรู เช่นระเบียงพับได้เตาย่างบาร์บีคิวแบบ built-in และโรงเก็บโดรนที่ซ่อนอยู่ด้านล่าง ส่วนท้ายของรถยังมีช่องเก็บสำหรับสกูตเตอร์ไฟฟ้าหรือจักรยานไฟฟ้าแบบพับได้ เพื่อการเดินทางในระยะใกล้หลังจอดรถบ้าน ในด้านความปลอดภัยรถมาพร้อมระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติบนทางหลวง ระบบช่วยเลี้ยวระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและระบบเปลี่ยนเลนอัตโนมัติกล้องรอบคันและระบบลิดาร์ช่วยให้การขับขี่แม่นยำและปลอดภัยยิ่งขึ้น แม้แต่ผู้ขับที่ไม่มีประสบการณ์กับรถบ้านก็สามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจ แม้ว่ารถจะล้ำยุคแต่ก็ใช้งานง่ายผ่านแอปพลิเคชันคู่รถที่สามารถควบคุมทุกระบบจากระยะไกล ตั้งแต่อุณหภูมิภายในรถไปจนถึงการพับหรือกางอุปกรณ์เสริม รวมถึงการสตาร์ทรถและเช็คสถานะต่างๆ ทั้งน้ำมันแบตเตอรี่และกำหนดการบำรุงรักษา สำหรับสเปครถนั้นมีความยาวประมาณ สามสิบแปด ฟุต และกว้าง แปดจุดห้า ฟุต เมื่อกางส่วนขยายตัวแบตเตอรี่สามารถขับด้วยไฟฟ้าอย่างเดียวได้ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร และเมื่อใช้ร่วมกับเครื่องยนต์ไฮบริด จะได้ระยะทางรวมเกิน เก้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร แผงโซลาร์เซลล์สามารถผลิตพลังงานได้สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขององค์การใช้งานในแต่ละวันระบบเบรกแบบ Regenerative ยังช่วยชาร์จไฟกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ขณะเบรก Lamborghini วางแผนผลิตรถรุ่นนี้แบบจำนวนจำกัดเท่านั้น ราคาคาดว่าเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าสิบ ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นรถบ้านที่แพงที่สุดคันหนึ่งในโลก แต่นั่นก็คุ้มค่าสำหรับกลุ่มลูกค้าระดับบนที่มีทั้งซูเปอร์คาร์และเครื่องบินส่วนตัวอยู่แล้ว รถคันนี้ไม่ได้เป็นแค่พาหนะแต่มันคือการแสดงออกถึงไลฟ์สไตล์ระดับสูง การเป็นเจ้าของ Lamborghini Motorhome ก็เหมือนการเข้าร่วมชมรมพิเศษของนักเดินทางหรู ที่ต้องการประสบการณ์ที่ไม่ธรรมดา มันมอบทั้งสมรรถนะความสะดวกสบายและความสามารถในการออกไปสำรวจโลกโดยไม่ต้องลดทอนความหรูหราแต่อย่างใด แน่นอนว่าก็มีข้อเสียอยู่บ้างเช่นค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่สูง และศูนย์บริการที่รองรับเทคโนโลยีเฉพาะทางอาจยังมีจำกัด รวมถึงขนาดรถที่ใหญ่อาจทำให้การจอดในบางสถานที่ต้องวางแผนล่วงหน้า แต่สำหรับผู้ที่สามารถครอบครองได้ ข้อจำกัดเหล่านี้ถือเป็นเรื่องเล็กน้อยเมื่อเทียบกับความภูมิใจในการเป็นเจ้าของยานพาหนะสุดล้ำเช่นนี้ Lamborghini Motorhome คือก้าวใหม่ของการเดินทางที่ไม่เคยมีมาก่อน เป็นการรวมตัวของสมรรถนะระดับซูเปอร์คาร์ ความหรูหราแบบโรงแรม ห้า ดาว และเทคโนโลยีล้ำยุคไว้ในแพ็กเกจเดียว มันแสดงให้เห็นว่าอนาคตของการเดินทางสามารถทั้งแรง ทั้งสวยทั้งชาญฉลาดได้พร้อมกัน หากคุณชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามรีวิวรถหรูรถใหม่และเทคโนโลยียานยนต์แบบจัดเต็ม อย่าลืมกดติดตามช่องอีกออโต้รีวิวของเรานะครับแล้วพบกันในคลิปหน้า